ทำยังไงนะ
โอทะเลแดงนาวบางให้ปลาตกตา
เก๋
มองเห็นเรือใบ
โอ้
มองอยู่ใน
ทะเล
ทะเลทะเล
ครับ
ทะเลโอทะเลแดงนาว บางที่ปลาตกตา
อ่า
มองเห็นเรือใบ มองอยู่ใน ทะเลทะเลทะเล จริงๆ มาม่า
คะ มีอะไรลูก
มันมีไปไหม
มีไฟไหม มีอะไรอีก
มันมีเรือ
มีอะไรอีกคะ
บอกก็มันมีเรือ
แล้วก็มีอะไรอีก
เฮ้ยวันนี้อะไรอ่ะ เอมิลี่ไม่รู้จักเลยอ่ะ
เขาเรียกอะไรคะ
วันนี้เหมือนน้องปิ้งน้องปลา
มาน้องปิ๊งน้องไบร์ทน้องปิ๊งน้องไบร์ทมาเหรอ
ใช่ ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้เลย
ตัวอะไรเลยอ่ะมาใต้เครื่องบิน
คนบินเหรอ
ก็ไปก็เด็กด้วยนะคะ กับติดตามด้วย